วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานเติมเกมถูก รับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์มามากกว่า 5 ปี ไว้ใจได้เรื่องความปลอดภัย ใครสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้เป็นไกด์ด่าน H5-1 นะ สำหรับด่านนี้ตัวปัญหาเนี่ยก็เป็นโดรนอีกละ โดรนมันจะมี 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่มันแช่ศัตรู เอ้ยไม่ใช่ศัตรูสิ ลดความเร็วโจมตีตัวละครเรารอบๆ ไอ้พวกนี้เกาะมันหนาต้องเอาตัวเวทมาฆ่านะ แล้วมันจะมีโดรนม่วงตัวใหญ่ มันจะโจมตีไกลนะครับ แต่ว่าเกาะไม่หนามาก ต้านเวทจะเยอะ แล้วก็โดรนม่วงตัวเล็ก อันนี้โจมตีไม่ไกลมาก ก็เกาะไม่หนา เอา sniper มายิงได้สำหรับพวกสีม่วง สำหรับด่านนี้ หลักๆนะ ใช้ Vanguard 2 ตัว sniper ผมใช้ 4 ตัวเลย ใช้เยอะมากต้องเอามายิงโดรน มีเป็นยิงเดี่ยว 3 ตัวแล้วก็ AOE 1 ตัวนะครับ AOE จะยิงได้ไกล พระผมใช้แค่ตัวเดียวเอง ตัวฮิวเดียว 1 ตัว ตัวเวทใช้ 1 ตัว เอาไม่ใช่สิ <laughs> โทษที ตัวเวทใช้โจมตีเดี่ยว 1 โจมตีหมู่ 1 นะครับ การ์ดผมใช้มิลันท่าตัวเดียว แท้งผมเอาแท้งประเภทฮิลได้นะครับ ก็เอาตัวนิวมา แล้วก็ตัวของกาเวล กาเวลนี่สำคัญมากนะ เอามาช่วยแท้งโดนนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดู step กันนะครับ ตัวละครก็เอาเท่าที่มีมาแทนได้นะ ผมก็เน้นย้ำว่าเป็นแค่ตำแหน่งนะครับผม
あらあら、
เริ่มมาวาง Vanguard ก่อน
そんなに私を避けなくても大丈夫ですの？
ตรงนี้ผมใช้เท็กซัสมันจะ เล่นง่ายนิดนึง แต่ว่าตัว 3 ดาว ถ้าเลเวลตัน E1 ก็ผ่านได้นะครับ
私たちにお任せください。
ตรงนี้ Vanguard เนี่ยผมวาง 2 ตัว ตัวบนหันลงล่าง
命令を。
แล้วก็ตัวล่างหันขึ้นบน
準備完了。
ตัวล่างพยายามเอาตัวที่มี defense เยอะนะ เพราะว่าจะโดนโจมตีหนักนะครับ จากนั้นให้วางตัวของ
命令を
Sniper AOE นะครับ ตรงนี้
安全着陸。
เราก็ตามด้วยตัวพระนะครับ
貫く。治療の準備だ。
ตรงนี้น่าจะโอเคละคราวนี้เราวางตัวเวทนะครับ
何やってんだ。
ด้านขวาเพื่อมายิงโดนนะ
みんな私に続け。
แล้วก็ตามด้วยวางตัว damage เวทหมู่นะครับ ตรงนี้หันซ้าย เอามายิงโดนพังๆเหมือนกัน แล้วก็พอโดนด้านขวาตายนะครับ ขายตัวเวททิ้ง วาง sniper ไปแทน แล้วก็ตามด้วยมิลันท่านะครับ
ううん、
การ์ด
聞いてるよ。
ถ้าไม่มีมิลันท่าก็แนะนำเป็นพวกการ์ดตีไกลนะครับ
了解しました。
หันซ้ายจะได้ช่วยตีโดนด้วย จริงๆมิลันท่ามันมีทุกคนนี่หว่า <laughs> คือถ้ามีการ์ดตีไกลก็ใช้การ์ดตีไกลดีกว่านะ
早くゲームオーバー。
テイクオフ。
คราวนี้โดรนมันจะมายิงนะครับ การ์ดตัวล่างก่อน เดี๋ยวผมรอมันแทงนิดนึง
何やってんだ。
โอเคประมาณนี้แล้วก็ผมวางกาเวลมาช่วยแทงเดี๋ยวนะผมให้มันยิงเท็กซัสนิดนึงอะ
準備完了。
พอประมาณ
アーツの治療範囲に入れ。
โอเค คราวนี้ wave นี้ผมเอา
いい場所ね。
กาเวลมาแทงแทน เดี๋ยวเท็กซัสตาย
命令を。
ผมกด skill เสร็จแล้วคราวนี้ผมจะขายออกวาง
了解した。
Defender สาย Healing นะครับ
援護。
แล้วก็
何やってんだ。
สำคัญมากเลย โดรนที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ โดรนตัวใหญ่ มันจะบินขึ้นก่อน พอเห็นมันบินลงเนี่ย ให้เรารีบวางตัว jammer นะ เดี๋ยวรอมันบินลงละ ฮึบลงละ วางเลย
しっかり。
สำคัญมาก ไม่งั้นมันจะยิงตัว
ごめん。
เวทเราตายนะครับ
倒します。
เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึง โอเค แต่ว่าพอวางประมาณนี้ wave นี้จะง่ายขึ้น แล้วก็วาง sniper นะครับหันซ้ายแบบนี้
毒薬の準備が整いました。しっかりしろ。
ผมวางช้าไปนิด แล้วก็รอ DP เด้งนะครับ วางตัวเวท cooldown จะเสร็จแล้ว เพื่อมายิงตัวโดรนตัวสุดท้าย
幻覚が見える。
亡霊だってお前を救えないさ。
โอ้ผมลืมขายกาเวลไป
指示はあるかしら。
ตรงนี้โดรนมันจะยิงตัวเวทไง
このゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。
ทันไหมผมอยากจะใช้กาเวล อ๋อแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้โดรนแช่แข็งมันตายแล้ว พอโดรนแช่แข็งมันตายเนี่ย เราเปลี่ยนเอา sniper ลงมาแทนเลยนะครับ
私は一歩も引きません。
โอเค ตรงนี้ง่ายขึ้นเยอะ sniper พอเราหันซ้ายหมดเนี่ย มันจะช่วยยิงก่อนที่โดรนมันจะบินมานะ
この毒
ทำ damage ไปพลางๆ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みます。
คราวนี้พอโดรนตัวใหญ่มาด้านล่างนะครับ 2 ตัว วางกาเวลมาเลยนะ เอามาช่วยแทงนะครับ ไม่งั้น sniper เราตาย พอมันบินมาสักพักหนึ่งมันเข้าระยะเนี่ย มันก็จะโดน slow นะครับ โอเค โดน slow ทั้งคู่ละ โจมตีไม่ออกทั้งคู่
なんでエイクオ
何をも亡霊だってお前を救えないさ。
อย่าลืมกด skill ด้วยนะ
幻覚が見えるかしら。
โอเค ตรงนี้โดนตัวใหญ่ไม่น่ามีปัญหา
ごめん。切ります。
คราวนี้เราต้องระวังเดี๋ยวตัวเวทมันจะเดิน
私は一歩も引きません。
มาเป็นฝูงเลยคราวนี้ โอเค เราเห็นตัวเวทเดินมาเมื่อไหร่นะครับ วางกาเวลมาช่วยแท้งเลย
ここにしよう。
แล้วก็นี่ผมวาง jammer อีกอันหนึ่งนะครับ คือเอามาช่วย tank damage อย่าให้มันยิง sniper เรา กาเวลตายไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้คือเราวางตัวละครของเราที่ cooldown เสร็จแล้วเนี่ย ลงมาให้หมดเลย
この毒は、
มีตัวอะไรลงให้หมดเลยครับ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
มาช่วยแทง ตัวบนโอเคเข้าระยะ
始めよう。
นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะผ่านได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาละ เดี๋ยวอันนี้กาเวล cooldown เสร็จพอดีมาช่วย โอเค เดี๋ยวผมทำด่านต่อไปต่อ ยังไงก็เป็นแนวทางไปประยุกต์ใช้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ